สวัสดีพี่น้องที่รัก พวกเราขอขอบคุณสำหรับกิจกรรมเสวนาที่มีคุณค่าทำให้ได้รับการพัฒนา มีสติปัญญาเกิดการตระหนักรู้ เห็นคุณค่าตัวเอง รักตัวเองได้อย่างถ่องแท้และเข้าใจ ส่งผ่านความรักไร้เงื่อนไขให้กันและกันเป็นที่น่ายินดี ชาวโลกมีความสามารถมีพลังอำนาจภายใน ไม่ต้องไปร้องขอจากสิ่งใดหรือให้อำนาจแก่ผู้ใด เพียงแต่พวกเธอลืมตัวเองไปชั่วขณะ และขณะนี้พวกเธอกำลังฟื้นคืนพลังอำนาจกลับคืนมา แต่ต้องยอมสูญเสียโลกมายากลับเข้ามาหาโลกแห่งความจริง เป็นสัจจะภายในกลับคืนค่าดังเดิม พวกเราชาวฟ้าขอแสดงความยินดีที่พวกเธอกลับมารักตัวเอง ทำความสงบภายใน ส่งความรัก ความเมตตาให้สว่างไสวงดงาม เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาแก่ชาวฟ้าและชาวโลก ยุคทองตื่นรู้อย่างน่าอัศจรรย์ จงรักษาคลื่นความถี่การสั่นสะเทือน เป็นคลื่นแห่งความรัก เชื่อมสอดประสานกับโลกพระแม่ธรณี กลับมาเจิดจ้าสว่างไสวดังเดิม พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ไร้เทียมทาน คือพลังอำนาจแห่งความรัก ความเมตตา เป็นอานุภาพที่ไร้ขีดจำกัด สร้างโลกทั้งใบให้อยู่ในมือของเรา พวกเธอจงภูมิใจจากที่เคยหลับไหลลืมตัวลืมตน กลับมาสว่างไสวเกิดการตระหนักรู้ เปลี่ยนจิตสำนึกใหม่ เห็นความเป็นพระเจ้าภายในกลับสู่อำนาจดังเดิม ขอจงรักษาคลื่นการสั่นสะเทือน เลื่อนระดับมิติ5หรือมิติที่สูงขึ้นไป ว่าพวกเธอคือผู้มีพลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ในโลกและจักรวาล พวกเราขอเป็นกำลังและคอยหนุนเสริม ขอจงเชื่อใจวางใจ ขอบคุณ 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 ขอบคุณค่ะ